นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่ทำให้รถไม่ติดเช่นกัน
ฮะ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
พี่แอนครับสักเล็กน้อยครับผม
เชิญ ค่ะพี่แอน
ค่ะก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณสยามดารานะคะที่ให้รางวัลนี้กับแอนแล้วก็จริงๆการเป็นผู้จัดของแอนเพิ่งเริ่มต้นนะคะแล้วแอนได้รับการตอบรับที่ดีขนาดนี้แอนก็เป็นกำลังใจให้แอนแล้วก็ทีมงานเพราะว่า งานผู้จัดเป็นงานที่หินแล้วก็ เหนื่อยมากอะค่ะ <laughs> เหนื่อยจริงๆนะคะก็ขอบคุณจริงๆที่ให้แอนแล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนนะคะแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนด้วยขอบคุณทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนที่มาเล่นให้แอนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะ
เชิญพี่แอนกับความรู้สึกค่ะ
ค่ะก็ สารภาพเลยนะคะว่าสิ่งที่รักที่สุดคือการเล่นละครนะคะอันดับสองก็คือการเป็นผู้จัดนะคะก็ยังดีใจที่วันหนึ่งพอแอนได้ไปแบ่งตัวเองไปทำงานผู้จัด คนก็ยังต้อนรับแอนในฐานะที่เป็นนักแสดงอยู่แอนยังขอยืนยันว่าแอนยังรับละครเหมือนเดิมนะคะใครมีอะไรก็รับจ้างเล่นได้ค่ะเป็นแม่ก็ได้ค่ะยินดีขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ